ถ้าพูดถึงซีรีส์ที่เกี่ยวกับโรคแอนแทรกซ์ที่สนุกและอยากให้ทุกคนไปตามดูกันนะคะ ก็คือเรื่องกยองซองครีเจอร์ค่ะ นี่นะคะเป็นการทดลองเกี่ยวกับเชื้อแอนแทรกซ์ค่ะ ซึ่งสปอร์ของเชื้อนะคะจะออกมาเวลาที่ตัวทดลองนะคะหลับใครได้สัมผัสตัวสปอร์นี้นะคะ ก็จะมีอาการเป็นแผลนะคะที่เป็นสีออกดำๆเหมือนกับที่เราเห็นในข่าวตอนนี้เลยนะคะ แต่ว่ามันจะมีความรุนแรงมากกว่า ก็คือพอเกิดแผลที่ผิวหนังปุ๊บ สูดดมเข้าไปปั๊บก็คือเสียชีวิตทันทีเลย แต่ถ้าหากเป็นแอนแทรกซ์บ้านเราเนี่ยนะคะ มันก็จะมีระยะการฟักตัวค่ะ คือถ้าเราสัมผัสไปที่ผิวหนังเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ 3-5 วันถึงจะแสดงอาการ กรณีถ้าสูดดมเข้าไปนะคะ จะใช้ระยะเวลาประมาณ 5-7 วันนะคะ ถึงจะแสดงอาการ แต่บางครั้งนะคะ อยู่ได้นานถึง 2 เดือนในร่างกายของเราโดยไม่แสดงอาการนะคะ สำหรับถ้าหากกินเข้าไปเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาแสดงอาการ 1-6 วันค่ะ ใครเดินทางไปแถวจังหวัดที่กำลังระบาดอยู่ก็ให้ป้องกัน